สวัสดีครับชาวยูทูบทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถมือสองนะครับและท่านใดที่สนใจที่จะประกาศขายเราก็ทิ้งอดีตไลน์ไว้ใต้คลิปกันครับตอนนี้ก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ